แชมป์จัดไป Everybody แชมป์จัดไป
สวัสดีค่ะวิววิโก ยูเครน รัสเซีย อเมริกา 3 ประเทศที่วุ่นกับการสังหารทำสงคราม เลิกเถอะค่ะ รวมกันสงบกว่าวิววิโก้จัดไป แยกกีฬาจากสงครามการเมือง 3 สาวเก่ง รอสันติเบ่งบาน วิกตอเรียโกโลวานางฟ้ากรีฑาจากรัสเซีย เก่งถึงขนาดได้รับทุนการศึกษาจากมหาวิทยาลัยในอเมริกา เห็นแม้กีฬาเนี่ยไม่แบ่งเชื้อชาติ ช็อตเด็ดของเธอนั่นก็คือสถิติกระโดดไกลได้ถึง 6.12 เมตร เขย่งก้าวกระโดดไกลไกล 13.39 เมตร และวิ่ง 100 เมตรในเวลา 12.68 วินาที ซึ่งสถิติโอลิมปิกคือ 10.61 และสถิติโลกคือ 10.49 วินาทีนะจ๊ะ ต่อด้วยยูเครน ยูลิยา สุมาเซนโก นักกรีฑาที่สูงสง่า 185 เซนติเมตร และน้ำหนัก 65 กิโล หุ่นเนี่ยประมาณวิวเลยค่ะ ใครสนใจเทคนิคให้อายุ 33 ดีกว่าตอน 18 ติดตามมานะ ช็อตเด็ดเซนโกนั่นก็คือกระโดดสูง สถิติที่ดีที่สุดของเธอคือ 2 เมตรลบ 6 เซน ต่อด้วยสาวล่ำฉายาตุ๊กตากล้ามโต จูเลียวินส์ ช็อตเด็ดสาวที่สูง 165 เซนติเมตร คือยกน้ำหนักท่าสควอตได้ถึง 252.5 กิโลกรัม ซึ่งมากกว่าน้ำหนักตัวเองถึง 4 เท่า นี่คือที่มาของแชมป์โลก 2 สมัยค่ะ
จัดไป จัดไป
คนที่เก่งที่สุดคือทำสงครามโดยไม่มีใครตายแม้แต่คนเดียว แข่งอะไรไม่ยิ่งใหญ่เท่ากับแข่งกับตัวเอง พรุ่งนี้เรามาบรรเลงรายการกันต่อที่ YouTube ช่องแชมป์จัดไป คืนนี้ไปนอนกันค่ะ สวัสดีค่ะ